มหาสมุทรนั้นลึกมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่า แท้จริงแล้วมหาสมุทรนั้นลึกกว่าที่ทุกคนเข้าใจ ทะเลมีพื้นที่3 ใน 4 ของโลกใบนี้ และแน่นอนว่าโลกของเราถูกครอบคลุมไปด้วยน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจว่าความลึกของมหาสมุทรนั้นลึกมากขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมความลึกของมหาสมุทรด้วยการเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ครับ มาเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบขนาดกันครับ จุดเล็กๆนี่คือขนาดของมนุษย์โดยเฉลี่ย จุดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือขนาดของช้าง และนี่คือขนาดของเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา The Knock Davis ด้วยสเกลเหล่านี้เรามาเริ่มลงไปข้างล่างกันเลย และดูซิว่าเราจะพบอะไรบ้าง ในความลึกที่ 40 เมตร คือความลึกสูงสุดที่อนุญาตให้สำหรับการดำน้ำท่องเที่ยวและดูปะการัง ในความลึก 93 เมตร เป็นจุดที่พบเรือลูซิทาเนีย ซึ่งเป็นเรือที่อับปางลง เรือลำนี้มีขนาดยาว 240 เมตร นั่นหมายความว่ามันจมลงไปในน้ำที่ตื้นกว่าความยาวของตัวมันเอง ดังนั้นเมื่อยกตัวเรือ หัวเรือก็จะโผล่ขึ้นมาบนน้ำ 100 เมตร การดำน้ำนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากหากคุณไม่ระวัง เพราะแรงดันน้ำในความลึกนี้อาจทำให้คุณคลื่นไส้อาเจียน แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ตนิช เขาบันทึกสถิติการดำน้ำ freediving ที่ทำความลึก 214 เมตรได้สำเร็จ ด้วยการกลั้นหายใจเพียงครั้งเดียว ความลึก 333 เมตร ชายอีกคนหนึ่ง ชื่ออาเมดกาบา เป็นคนทำลายสถิติโลกที่ดำน้ำได้ลึกที่สุด ถ้าเขาดำลึกลงมาอีกสัก 111 เมตร เขาจะมาถึงจุดยอดเขาของตึก Empire State ถ้าเปรียบเทียบตึกนี้จมอยู่ใต้น้ำ 500 เมตร ใต้พื้นผิวนี้เราถึงจุดดำน้ำที่ลึกที่สุดของปลาวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นขีดจำกัดของเรือดำน้ำ USS Seawolf Class Nuclear ซึ่งเป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ ที่ความลึก 535 เมตร คือจุดดำน้ำที่ลึกที่สุดที่เพนกวินจักรพรรดิจะลงมาได้ นี่เป็นข้อเปรียบเทียบระดับแรงดันน้ำที่ระดับความลึกนี้ แรงดันน้ำจะกระทำต่อบุคคลหรือเพนกวิน ที่เทียบเท่าหมีขั้วโลกยืนอยู่บนเหรียญ5 บาท ในความลึก 830 เมตร จะเป็นความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบ ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก เมื่อเรามาถึงระดับความลึก 1,000 เมตร จะเริ่มเข้าสู่โซนที่น่ากลัว หรือที่เรียกว่า The Scary Zone ในระดับความลึกนี้ แสงจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงจุดนี้ได้ ดังนั้น ส่วนที่เหลือที่ลึกลงไปในมหาสมุทรด้านล่าง จะถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอย่างถาวร ยิ่งไปกว่านั้น แรงดันน้ำที่จุดนี้จะคล้ายกับว่า คุณกำลังยืนอยู่ที่ผิวน้ำของดาวศุกร์ นอกจากนี้แล้ว นี่เป็นระดับความลึกที่หมึกยักษ์อาศัยอยู่ด้วย ถึงความลึก 1,280 เมตร นี่คือระดับน้ำที่ลึกที่สุดที่เต่ามะเฟืองจะลงมาได้ และลงไปเรื่อยๆที่ 1,828 เมตร จะเข้าถึงจุดสูงสุดของแกรนด์แคนยอน เมื่อมันกลับหัวอยู่ใต้น้ำ ความลึก 2,000 เมตร เราจะเริ่มพบสิ่งแปลกใหม่มากขึ้น สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่น่ากลัว เช่นสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า Black Dragon Fish พวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่งส่วนกระเพาะอาหารของมันได้มีวิวัฒนาการไม่ให้แสงส่องผ่านได้ วิธีเดียวที่คุณจะเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ก็คือ ไฟฉาย 2,250 เมตร ในระดับความลึกนี้เป็นที่อยู่อาศัยของวาฬหัวทุยและหมึกขนาดมหึมา ซึ่งวาฬหัวทุยมักมีรอยแผลเป็นบนร่างกายของพวกมัน ที่เกิดจากการต่อสู้กับหมึกยักษ์มหึมา ในความลึกขนาดนี้หมึกสามารถเติบโตและยาวได้ถึง 14 เมตร หนักได้ถึง 750 กิโลกรัม มันมีดวงตาที่มีขนาดเท่าจานอาหารมื้อค่ำและกลางหนวดของพวกมันเป็นเขี้ยวที่แหลมคมมาก ดังนั้นคุณคงไม่อยากเผชิญหน้ากับมันแน่นอน ที่ 3,800 เมตร คุณจะพบซากเรือ RMS Titanic ลึกลงไปอีกหน่อย ที่ความลึก 4,000 เมตร เราเริ่มเข้าสู่เขตความลึกก้นมหาสมุทรหรือ The Abyssal Zone จุดนี้ค่าแรงดันระดับน้ำอยู่ที่ 11,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ที่ความลึกนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆ เช่นปลาแฟงทูธ ปลาตกเบ็ด และปลาไวเปอร์ 4,267 เมตร นี่คือความลึกเฉลี่ยของมหาสมุทรที่คนส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะถึงก้นสมุทรแล้ว แต่มีบางส่วนของมหาสมุทรที่ลึกลงไปมากกว่านี้ครับ ในความลึกที่ 4,791 เมตร จะพบซากของเรือรบบิสมาร์คซึ่งเป็นเรือที่ใช้รบในสงครามโลกครั้งที่ 2 ในความลึก 6,000 เมตรนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของ Hadal Zone ซึ่งตั้งชื่อตาม Underworld Hades ส่วนแรงดันน้ำที่ระดับความลึกนี้จะมากกว่า 1,100 เท่า เมื่อคุณอยู่บนผิวน้ำ ซึ่งเปรียบเทียบกับช้างที่ยืนบนสแตมป์ไปรษณีย์หรือเทียบเท่ากับคนแบกเครื่องบินโบอิ้ง747 จำนวน 50 ลำเลยทีเดียว ระดับความลึกนี้คุณจะถูกบดขยี้เป็นผิวผงในทันที หากไม่มีเครื่องป้องกันใดๆ แต่ก็ยังคงมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ที่ความลึก 6,500 เมตร จะมาถึงความลึกสูงสุดที่เรือดำน้ำ DSV Alvin สามารถดำลงมาได้ มันคือเรือดำน้ำที่ช่วยค้นพบเรือไททานิกที่ความลึก 8,848 เมตร ใต้พื้นผิวนี้เป็นความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ที่คว่ำลงและวางอยู่ใต้น้ำ ที่ความลึก 1898 เมตร เรามาถึงความลึกที่เจมส์คาเมรอนลงไปทำภารกิจ The Deep Sea Challenger ในปี 2012 นี่เป็นจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่มนุษย์จะลงไปได้ ในปี 1960 ดอนวอส และแจ็คเคสปิการ์ดมาถึงความลึก 1916 เมตร พวกเขาใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมง เพื่อที่จะลงไปถึงความลึกนั้น แต่พวกเขาอยู่ในความลึกนั้นได้เพียงแค่ 20 นาที ก่อนที่กระจกของเรือดำน้ำจะแตก และก็กลับมาสู่ผิวน้ำ หากลงมาอีกหน่อยจากจุดนั้นที่ความลึก 1972 เมตร จะเปรียบเทียบได้กับเพดานบินของเครื่องบินพาณิชย์โดยเฉลี่ย ในความลึกสุดท้ายที่ 1994 เมตร เราได้มาถึงก้นมหาสมุทรที่เรียกว่า Challenger Deep จุดนี้บนแผนที่จะห่างจากด้านตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะกวมประมาณ 300 กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม นักสำรวจก็เชื่อกันว่า ยังมีส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรมากกว่านี้ เพียงแต่ยังไม่มีการค้นพบนั่นเอง ซึ่งในปี 1997 หลังจากที่ยานเซเรนาดิปค้นพบความลึกที่ 1732 เมตร ซึ่งเป็นจุดที่ลึกที่สุดในอันดับ 2 ณ ขณะนี้ ในปัจจุบันมีพื้นที่ของมหาสมุทรเพียงแค่ 5% เท่านั้นที่มีการสำรวจ แต่พื้นที่มหาสมุทรอีก 95% นั้นยังคงเป็นความลึกลับที่รอให้มนุษย์โลกสำรวจต่อไป ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์และฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ส่วนในคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรเนี่ยต้องติดตามกันต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ